สวัสดีครับผมป๊อปมาสเตอร์นะครับผมวันนี้เราจะ มาล่าสมบัติกันนะทุกคนหนึ่งร้อยใบเนี่ยผมเก็บมาเว้ยหนึ่งร้อยอัน Zero Dam แล้วก็ Bracket เนาะ Zero Dam เนี่ย Bracket เนี่ยของมันจะแตกต่างกันนะครับผมทุกคนอย่างที่ทุกคนที่เล่นอยู่แล้วน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าผมจะทำ challenge ผมเลยคิดว่าทำ challenge ดูอ่ะหนึ่งร้อยอันดูซิว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ของแดงกี่ชิ้นแล้วก็มูลค่าในตัวเราจะเพิ่มมาเท่าไหร่ตังเราจะได้เท่าไหร่อ่ะผมคิดประมาณนี้เดี๋ยวเราไปนับกันดูก่อนว่าอ่ะโอเคเบอร์หนึ่งถึงเบอร์เจ็ดเนี่ยผมมีอยู่ประมาณยี่สิบสี่ใบเบอร์แปดเนี่ยผมมีอยู่เจ็ดใบเบอร์เก้าถึงสิบสองเนี่ยผมมียี่สิบใบต่อไปของ bracket bracket หนึ่งถึงเจ็ดผมมีสามสิบเอ็ดใบเบอร์แปดมีแค่สี่ใบอ่ะโอ้โหโคตรน้อยอ่ะแย่จัดเบอร์เก้าถึงสิบสองเนี่ยมีทั้งหมดสิบห้าใบอ่ะทั้งหมดครบประมาณหนึ่งร้อยใบพอดีหรืออาจจะเกินด้วยซ้ำนะไปเดี๋ยวเราไปล่าสมบัติกันทุกคนไป มาทุกคนสรุปมีหนึ่งร้อยสามสิบหกกล่องวิ่งกันตาเหลือก สองสาม วันน่ะมันเสียเวลาตรงของแบ็กเกจครับผมทุกคนเอาง่ายคือไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันไปไปแบบเร็วๆนะทุกคนเฮ้ยทองทองแบบทองอย่างเดียวเลยเหรอเฮ้ย ขอแดงหน่อยซีดงซีดีคาเวียร์อย่างเงี้ย ฮัลโหลโอ้ บุญวาสนา โอเคแดงมาหนึ่ง โอเคแดงมาสองไล่ไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปโอ้โหมึงกลับลงมาทำไมเนี่ย อืม อืมเข็มปี อืม โอเค อืม โอเคเฮ้ยโอ้โหร้องซีดงซีดี ขอละ เฮ้ย เออกระจอกมาที่ เฮ้ยทุกคนผมลืมว่ะ มูลค่าเมื่อกี้ประมาณ เจ็ดสิบหก เอ็ม นะทุกคนกับเงินสดเนี่ยมีประมาณห้าแค่ห้าแสนเนี่ยเมื่อกี้ลืมต่อไปอันนี้เก้าถึงสิบสองนะทุกคนไป เออไป โอ้โห โอ้โหทองโอ้โห เฮ้ยขอหน่อยเนี่ย โอเค โอเคไป อันนี้เฮ้ยสองอันนี้สองอันนี้นี่ เฮ้ย โอ้ซีดี โอ้ โอ้เป็นเศร้าวะ โอ้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยการ์ดจอกูกี่ ที ไอ แล้วเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ย เดินไปเป้าเฮ้ยเอ้ยมาแล้วว่า ย่ามาแล้วว่ามาแล้วว่า ย่าอันนี้อันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้มาแล้ว ยังขานี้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 น้องขอละไอ้ โอ้การ์ดจอ ดีดี สุดท้ายนะเก้าถึงสิบสองไป ต่อไปเบอร์แปดแบบเบอร์ใหญ่ อันนี้ที่เรายังไม่มีหนึ่งสองสามอันนี้ก็ดีแต่ว่าผมมีละผมไปผมไปได้มา ไปย่าเอานี้เอานี้อันนี้อันนี้สองอันนี้สองอันนี้อย่าดิโดรนอะ ยู เอ วี อะสองอันนี้สองอันนี้เหลือสองอันนี้สองอันนี้ยังไม่ได้ไปโอ้โหเหี้ยสองอันอันนี้กับอันนี้ไปโอ้โหไปโอ้เกลือว่ะโอ้ทองรัวๆเลยโอ้ยไปแดงบ้างเฮ้ยรู้ว่ามันมันมันแดงมันสี่อันน่ะแต่ว่าก็แดงบ้างเออขอแดงหน่อยเก้าถึงสิบสองนี่เตาปฏิกรณ์เตาปฏิกรณ์พอแล้วลูกโอ้ทองเยอะโอเคเตาปฏิกรณ์อืมโอเคแดงออกแดงเอาง่ายคืออะไรก็ได้ขอสีแดงแค่เอาไม่ไม่ขอเยอะละโอ้ my โอ้ my god เฮ้ยเกลือชิบหายเลยโอ้เตาปฏิกรณ์กูไปไหนขอเตาปฏิกรณ์หน่อยโอ้โหตังค์นี่ไม่มีอยู่โอ้โหนาฬิกาเข้ามือไอ้เหี้ยกูใส่ไปอย่างนี้เลยโทรศัพท์เยอะอ๋อนี่ก่อนนี่ก่อนเททองโอ้โหนาฬิกาเตาปฏิกรณ์เฮ้ยฮัลโหลเนี่ยสุดท้ายโอเคมาอันเนี้ยไคลแม็กไปเว้ยไปแดนถูกสุดไปโอ้โหในทองไอ้ไอ้เหี้ยเตาปฏิกรณ์กูไปไหนเฮ้ยฮัลโหลเนี่ยไปโอ้โหโอเคได้สักทีว่ะเตาปฏิกรณ์นะซ้ำมาอันนี้นี่นี่โอ้โหสุดท้ายและท้ายสุดโอ้โหโหเกลือว่ะทุกคนเกลือมากผมได้ประมาณทั้งหมด สามสิบ N อ่า total assets โอเคโอเคเอาง่ายคือผมไม่ทำนะคิวนี้เหนื่อยมากผมใช้เวลาเกือบเกือบอาทิตย์หนึ่งอะในการเก็บแล้วก็ไปเอาอันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม